คลิปในวันนี้เราก็ยังอยู่กับน้อง FREIREN กันอีกเช่นเคยครับ อยากเติม game pass อยากได้ Robux Fz Shop มีบริการเติม Robux แบบกลุ่ม ระบบ gift game pass ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits Anime Adventure Blue Lock Rival Anime Vanguards พร้อมทั้งบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ อีกมากมาย ลองเลือกใช้บริการได้เลยที่ Fz Shop ลิงก์อยู่ข้างใต้ description นะครับ ZNOOZE ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Anime Vanguards กันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็รวบรวมคอมเมนต์จากคลิปที่แล้วนะ คือเป็นระยะเวลาสั้นๆ ที่ทุกคนพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาผมก็เลยเออนั้นทำคลิปต่อเลยแล้วกัน เพราะว่าหลายๆคอมเมนต์เนี่ยมีประโยชน์มากๆ แล้วก็ช่วยทำให้คนเนี่ยรัก FREIREN ชอบ FREIREN เนี่ยสามารถที่จะเล่น FREIREN ได้สนุกมากขึ้นนะครับ จากคลิปที่ผมแบบทำความเข้าใจด้วยตัวตัวเองอะเนาะ เออ แล้วก็ขอแก้อย่างหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยผมอธิบายผิดไปนะ ในเรื่องของ FREIREN นะครับ คือ FREIREN เนี่ยเขาจะมี passive ตรงนี้เนาะ ซึ่งผมอธิบายไปว่าเนี่ยมันจะได้ หนึ่งพัน เยนบวกสาม damage แล้วก็ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ระยะเนาะ ตอนแรกผมนึกว่าบวกหมดเลย เพราะว่าจะเห็นเขียนได้ว่าสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่มระยะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย อ๋อ แต่จริงๆไม่ใช่ ทุกๆการที่น้องเนี่ยไปเก็บกล่องเนี่ยกลายเป็นการสุ่มกาชากับสาม stat นี้นะ ผมก็เลยงงว่า เอ้า ไปแย่กว่าเดิมอีกตอนแรกคือแบบว่าเล่นยากแล้ว ก็นึกว่าจะได้รับทั้งหมดมาเลย น้องจะได้เก่งๆเนาะแล้วมันก็ไม่ได้ โอ พี ขนาดนั้นด้วย พอเราเก็บได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย กลายเป็นว่าแม่งสุ่มกาชาไปอีก กลายเป็นว่าน้องกากลงไปอีก <laughs> ผมก็เลยแบบโอ้ my god เออ แต่ก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับ ที่มาอธิบายให้ผมแบบเออ ผมคิดอีกมุมหนึ่งว่าเออ แล้วทำไมผมต้องไปไปไปทำแบบนี้อ่ะเดี๋ยววันนี้ทำให้ดูแล้วกันนะครับใน sandbox อีกทีนะ แต่ส่วนตัวผมคงจะไม่เล่นนะครับ เพราะผมได้ลองเอาไปเล่นแล้วตัวน้องไม่ได้เก่งอะไรมากมายครับ แล้วก็เออเรียกได้ว่าต้องใจรักจริงๆนะ หรือว่าอะไรแบบคือตัวมันเล่นสนุกอะ passive มันเล่นสนุกครับ แต่ถามว่ามันเก่งไหมมันมีตัวอื่นเก่งกว่าไง เราก็เลือกที่จะเล่นตัวอื่นดีกว่านะครับ มันมันหนักถึงขนาดแบบว่าผมว่ามันเล่นยากกว่าปกติด้วยไง มันเลยทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าเออมันไม่ค่อยคุ้มที่จะใส่เป็นสล็อตลงมาเล่นสักเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ ซึ่งก็ต้องไปหาตัวอื่นเล่น คือ trick แรกเลยเนี่ย มีน้องคนหนึ่งคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าเออแทนที่พี่เนี่ยจะวางตรงนี้ แล้วก็กด skill ไอ้เนี้ยไอ Wayward Journey เนี่ย ไปข้างหลังเนี่ยทำไมพี่ไม่กดจากหลังมาหน้า ผมก็เออว่ะ จริงด้วย อะไรอย่างนี้ สมมติว่าเนี่ยที่เขาแนะนำก็คือสมมติผมวาง อันนี้คือผมวางกันนิดนึงนะเขาบอกทำไมไม่กด สมมติว่าถ้าเก็บกล่องใช่ไหมเก็บจากข้างหลังเนี่ยกล่องมันอยู่ตรงนี้เนี่ยก็ให้เดินจากตรงนี้เลย เนี่ย แล้วให้มันเดินมาข้างหน้าผมแบบ เออว่ะ <laughs> ทำไมผมไปกดจากข้างหน้าเดินไปข้างหลังวะ เออ อันนี้ก็แบบเป็นไอเดียที่ดีที่จะทำให้เล่นน้องได้แบบเก่งขึ้น แล้วผมไปลองมาแล้วมันประมาณแบบ สิบถึงสิบสอง wave อะน้องเขาถึงจะเดินครบ ซึ่งมันก็จะสุ่มพวกเงินพวกดามง damage อะไรอย่างนี้ นะครับ เนี่ยเห็นปะน้องก็จะเดินมาเรื่อยๆครับ แล้วก็เอาอีกตัวหนึ่งกันก็ได้ แต่ไปเล่นตัวอื่นมาช่วยกันก็ได้ อันนี้เป็นคอมเมนต์แรกเนาะที่พิมพ์เข้ามาผมก็รู้สึกว่าเอออันนี้ดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกความคิดเห็นหนึ่งเกี่ยวกับน้อง FREIREN เนาะที่เป็นคอมเมนต์คนเดิมมาเลยนะครับ หรือว่าต้องขอบคุณมากๆนะ ก็คือน้องชิซุยะนะ น้องชิซุยะเนี่ยเขาบอกอีกนะครับว่าไอความสามารถของ FREIREN เนี่ยที่มันเป็นแบบเนี่ยครับ Highs of Magic เนี่ยก็คือมันมาจากในอนิเมะเนาะคือเวลาที่ FREIREN เนี่ย ยืนอยู่เฉยๆมันจะกัน stun นะครับ แต่ในอนิเมะเนี่ยเขาบอกว่าเวลาที่ FREIREN ใช้เวทมนต์การตรวจจับพลังเวทของยาย FREIREN เนี่ยเขาจะหายไปนะครับ พอเขาแบบการตรวจจับพลังเวทของ FREIREN หายไปเนี่ยมันเลยจะติด stun ได้เป็นจุดอ่อนของคุณยายนะครับเขาก็เลยแบบเออผมก็เลยว่าเอออันนี้ผมก็เพิ่งรู้อีกเรื่องหนึ่งนะ แล้วก็ไอ้ที่ผมอธิบายไปตอนแรกก็คือเนี่ยเวลาที่น้องเขาเดินเก็บกล่องอะไรอย่างเงี้ยครับ ไอ้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เนี่ยจะเกิดขึ้นกับน้องเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยเก็บไปอ่ะมันจะสุ่มนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าเอ๊ะมันจะแบบว่ายังไงอะแบบมันจะสุ่มอะเอาง่ายๆคือมันจะสุ่มสาม stat นะครับ ก็คือ มันจะมีในเรื่องของเงิน หนึ่งพัน เยน บวกสาม damage แล้วก็ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะ ตอนแรกผมก็งงว่าเอ๊ะทำไมตัวผมถึงไม่ได้อ่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แบบเต็มเนาะผมก็เลยอ๋อมันเป็นการสุ่ม อาร์ เอ็น จี นี่เอง ก็เลยมองว่ากลายเป็นว่าเป็นตัวละครที่เล่นสนุกนะสำหรับผมคือเล่นสนุกเลย แต่ก็นี่น่าจะเป็นวิธีเล่นของ FREIREN แล้วแหละนะ เป็นคลิปสั้นๆที่ผมเอามาแชร์นะครับ ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันมีวิธีอื่นอีกไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกัน คืออยากให้เพื่อนมาแชร์กันเยอะๆนะครับ เพราะว่าตัวละครมันน่าเล่นมาก แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีวิธีอื่นเล่นอีกไหมเนี่ยเห็นปะน้องก็จะเก็บ damage ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเรามาลองดูก่อนแล้วกันนะ ว่าตัวของ FREIREN เนี่ยมันจะ damage เท่าไหร่นะครับ จากการที่ผมรีบปล่อยไปเลยตั้งแต่แรกอะไรอย่างนี้ แล้ว wave ใน sandbox นี่มันจะช้ากว่าปกติด้วยนะ แต่ผมลองเอาไปเล่นแล้วนะ ก่อนที่จะมาอัดคลิปนี้ผมลองเอาไปเล่น ไอ เอ็น เอฟ แล้ว damage มันก็เบากว่า เจ็ดหมื่น แล้วด้วยซ้ำอ่ะมันมัน อาร์ เอ็น จี สุดๆเลยทุกคน อาร์ เอ็น จี คืออะไรมัน มันสุ่มสุดๆเลยอ่ะ คือมันเป็นระบบกาชาที่แบบ ผมว่ามันควรจะเพิ่มหมดเลยนะเว้ยผมว่ามันไม่โกงนะ เอาจริงๆ เพิ่มเงิน หนึ่งพัน แล้วก็ได้ damage สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เงี้ย คือถ้ามันเป็นแบบสุ่มขนาดนี้ผมว่ามันควรจะแบบไม่มีเพดานสูงสุดอะแต่อันนี้มันมีเพดานสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ damage ด้วย แล้วก็ระยะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันมีอั้นด้วยนะ ซึ่งแบบการ buff มันก็ไม่ได้แรงอะไรเยอะนะ คือมันจะไปแรงเฉพาะแบบ Monarch เฉยๆ ซึ่ง Monarch ตัวอื่นมันก็เก่งกว่า อย่างเช่นไอเซนนู่นนี่นั่นอ่ะ เออหลายๆตัวที่มาทำ damage เวอร์ๆมันก็คงเก่งกว่า คงเก่งกว่า FREIREN อ่ะ อืม เนี่ย อันนี้ผมได้อะไร เนี่ยแล้วบางทีก็ไม่บอกด้วยนะว่าแบบยายเขาได้อะไรอย่างเงี้ยเออ เนี่ยมันน่าจะมีแบบขึ้นมานะแล้วคือมันเป็นแอนิเมชันเดิมหมดเลยไงคือเป็นการถือถ้วยถือถ้วยอย่างเดียวเลย ผมก็เลยแบบเอ๊ะเซ็งๆนะครับ อ่ะมาแล้ว damage ตันเท่าไหร่ให้เดินเก็บมาตั้งแต่แรกเนี่ยมันได้แค่ห้าหมื่นเองทุกคนแล้วเสียเวลาแบบนานมากอ่ะผมก็เลยคิดว่าเป็นตัวไม่คุ้มที่จะเล่นนะแต่เป็นตัวที่เล่นสนุกนะให้พูดถึงอ่ะทุกคนคิดว่าไงก็ลองคอมเมนต์มาดูแล้วกันนะครับวันนี้คือรีบมาแชร์รายละเอียดเพิ่มเติมกับคอมเมนต์ที่มันแบบ มีประโยชน์อ่ะเออคือ community ของเราเนี่ยหรือว่าอะไรคอมเมนต์อะไรเงี้ยมีประโยชน์ทุกคนเลยนะผมเลยรู้สึกว่าเออเป็นอะไรที่แบบน่ารักมากๆนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยโอ้โหผมยัดไอ้นี่ไปให้FREIREN ไปแล้วด้วยเดี๋ยวผมคงต้องย้ายนะครับก็คือพวก stat แบบ godly อะไรเงี้ยแบบไม่เนี่ยเนี่ยไอ้ผมผมมี godly Z บวกสองอันก็ต้องย้ายตัวอื่นมั้งผมว่าผมไม่น่าจะเล่นนะเท่าไหร่ครับเป็นตัวละครที่น่าสนใจแล้วก็ cosmetic ก็สวยดีแต่ว่ารายละเอียดอื่นๆก็คืออย่างเดียวเลยคือมันไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับเป็นตัวมีมอ่ะเป็นตัวมีมเนาะ ก็คลิปวันนี้เป็นคลิปสั้นๆประมาณนี้ละกันนะครับไว้คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันเพิ่มเติมอีกเนาะว่าจะมีคอนเทนต์อะไรเพิ่มเติมฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามไว้ด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย